รับบทบาท เป็นลูกนิรันดร์ ตั้งแต่ฉากนี้จนถึงฉากภาษาการแสดงครับพี่รักแฟนผู้ชม
เชื่อใจได้ ว่าพี่ไม่ทิมน้องแน่นอน ว่าพี่ไม่เคยลบบังงอ ให้ต้องมีน้ำตา มีแต่น้องนั่นแหละ ไม่เคยไว้ใจพี่เลยแต่พี่ก็รักจังเลย สักวันน้องเห็นเอง ว่าพี่ไม่เคยเจ้าชู้ มีในใจดวงหนึ่งในเธอคนเดียวเท่านี้สัญญาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอนเป็นแล้วว่าจากใจของคนที่รักต้องงอนจะไม่ทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้เลย จะรักแต่แม่ชมยงให้พี่ฟันท้องเชื่อได้เลยจะไม่ทำให้ต้องผิดหวังและต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลให้เป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้ที่มีค่าจะใส่ใจดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟน
มา เอาเลยหัวหน้าผู้นำทีมงานการแสดง
ขอเสียงวันเกิดให้กับพี่นัทเชียงใหม่ได้ไหมครับ
เสียงมาเสียงมา
สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับ ขอมอนิเตอร์ข้างหน้าด้วยนะฮะ
มันเป็นยังไงขอแค่เสียงไม่ค่อยอยากจะให้ แล้วขอตังค์แพงชิบ
ปรบมือ มีใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้สัญญาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอนเป็นว่าจากใจของคนที่รักบางอ่อน จะทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้งให้เธอรู้เลย จะรักแต่แม่ชมยงเล่พี่ฟันธงเชื่อได้เลยจะไม่ทำเล่ต้องผิดหวังและต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียตาจะดูแลเล่เป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้ที่มีค่าจะใส่ใจดูแลสาไปแก่ชารา จะรักแต่แม่ชมยงให้พี่ฟันธงเธอได้เลยจะไม่ทำเล่ต้องผิดหวังและต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลเล่เป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้ที่มีค่าจะใส่ใจดูแลรักษาไปจนแก่ชารา ถ้าเรา เป็นแฟนกัน
ปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจครับผู้ชมที่เคารพ เพลงนักร้องเพลงนักแสดงน้องสันไมค์ทองคำ แห่งบ้านยุ้งข้าวเรคคอร์ด
ส่ง เสียง น้องสัน น้ำเสือ ผมขอ ฝากชื่อ รำไทย ท่านอย่า พึ่งเพ ลิเกของไทย อย่าให้สูญหาย ไกล ห่าง กระบองกระบี่ ตีทวน ผมเรียนครบถ้วนท่าที ผมเรียน ถึงชั้นพิทันพิธี ไม่เคยหลบลิ่ง หันหลัง ผมเฝ้าขยัน มันเพียร ประดุจแสงเทียน ส่องทาง
เร่งมอนิเตอร์ wireless นะครับให้น้องซันสักนิดหนึ่งนะครับพี่หมายครับ
ครับผม สวัสดีด้วยนะครับ สุขสันต์วันเกิดครับพี่นาเชียงใหม่ด้วยนะ
น้องซันรับรางวัลด้วย
ผมนะฮะ
กินดีอยู่ดีก็ขอ ให้เจ้าภาพมีโชค
น้องซันรับรางวัลด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ไหลทุกข์ไหลโศก โลกภัย นอนหลับฝันดี มีตังใช้ จะทำอะไร ขอให้เจริญเจริญขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ ทองขอให้พี่นางจงเจริญรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่เจ็บไม่จนครับเงินทองไหลมาเทมาอย่างแม่น้ำคงคาไม่ขาดสาย
ลองร้องกันไปเดี๋ยวกูคนสุดท้องกูร้องสุดท้าย
ครับ
ยกมือกราบก้ม ผมน้องกัน
มึงร้องลูกกูนั่งอ้าปาก
อย่าได้มองผ่านน้องพี่ ชมให้สนุก อย่าลูกหนี ถามหน่อยรางวัลมีบ้างไหม
ร้อนเงินตั้งแต่เด็ก
ไม่มีมาลายให้ของคอ ยิ้มให้ผมก็พอ ชื่นใจ
อ่า
ฝากไว้ด้วยครับเด็กคนนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ขอบคุณและเสียงปรบมือที่มอบให้
รับรางวัลด้วยลูก พี่นัทเขากินเต็มปากมาเลยเขาอิ่มลูกไป
ครับผมเอาพี่กบร้องอวยพรหน่อย
ไปวะ
ตกลงลูกมึงจะร้องไหมยุทธ
ลูกกูคงไม่ร้องหรอกขนาดกูมันยังไม่คุยกับกูเลย
นึกว่าพี่สาวจะไม่มีรางวัลให้กบเคโลซะแล้ว
รับรางวัลรับรางวัล
เมื่องานที่แล้วตามไปด่าบอกว่าไม่ยอมมา
ครับ
งานนี้อุตส่าห์มาถ้าไม่ให้จะตบจะให้
ฮะ
ตกอะไร
ตบรางวัลเจ้าภาพเอง
ครับขอบคุณ
อ๋อ
ตบรางวัลเจ้า
จึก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 
เดี๋ยวออกทั้งคืนเนี่ยออกทั้งคืนเลย อยู่บ้านเลยก็ได้
พี่
เออน่ารักจริงๆ
ก็หามันไปเล่นที่บ้านเขาคนเดียวเลยที่ไปทอล์กโชว์ที่บ้านนะไป
เนี่ย
ใคร พี่กบร้องเปล่าเนี่ย
ฮะ
ร้องอวยพรพี่นัทสักหน่อยเสีย
ร้องทำไมได้ตังค์มาแล้วตอนแรกตั้งใจจะร้อง
ไม่ต้องร้องเหรอ
อ้าวร้องอวยพรแหมตั้งใจน้อยไปได้แก
ทำยังไงกูจะได้รางวัลจากลูกหลานพี่นัท ไม่รู้ระนาดตีเพลงอะไรเต้นกันให้ลืมหมด
เขามีความสุขมึงไม่รู้ยังไงวันนี้งานวันเกิด
ตกเมา 35
พี่กบ ก็ให้อากบลองด้วย
กูเลี้ยวรถเข้ามาเนี่ยพอบอกว่างานวันเกิด
ทำไม
กูก็ยังเอ๊ะตอนแรกก็แปลกใจ
เป็นไง
แต่พอออกมาหน้าเวทีเล่นแล้วโอเคไม่แปลกใจแต่ก็รู้สึกวังเวงนิด
ครับ
ๆงานวันเกิดหายากที่มึงจัดไงวะกูก็เดินมาให้รางวัลกู
ครับ
หิวน้ำก็ไม่บอกบ้า
ร้องก่อนไหม
เดี๋ยวร้อง
อ่ะสักหน่อยสักหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอายุทธร้องไปแล้วน้องซันร้องไปแล้ว
อ่า
ครับ
นี่พระเอกตัวน้อยเราร้องไปแล้ว
ครับ
ครับ
ร้องก่อนทำงานบ้าเลยลิเกชัยนาทเขาลิเกร้องลิเกแหล่สารพัดเดี๋ยวจะแหล่อวยพรพี่เขาหน่อยแล้วกันให้รางวัลมา
ใช่ อ่ะลองกัน
จัดไป
จะขออำนวย อวยพระพร จะขอ อำนวย ไปกูบอกแล้ว
อ้า
มันต้องท่อนต่อท่อนพี่เอามาก่อนท่อนนี้100ก่อนแหล่ผมแล้วมันก่อนศักดิ์สิทธิ์ครับ
ขอบคุณนะครับเราน้ำใจมอบให้กับกบเทวโลก
ขอบพระคุณมากครับร้องเพราะแน่ไม่ต้องกลัว เพราะสิ ขอให้ได้ทุกท่อนเลยกูร้องแหล่แม่งเที่ยงคืน จะขออำนวย อวยพระพร จะขออำนวย อ วยพระพรให้คุณพี่ข้าวอนวัฒนา จบแล้ว
ไอเนี่ยร้องหน้าเอาตังค์คืนจ้ะ
วันนี้วันคล้ายวันเกิดนะครับ
ครับผม
เราทีมงานคณะของน้องซันนะครับ
ครับ
ด้วยครอบครัวน้องซันด้วย
ครับ
เรามีของขวัญวันเกิดที่มอบให้กับพี่นัทด้วย
ครับผม
อ๋อพี่นัท
พี่นัทฮะ
เห็นไหมบอกแล้วลิเก
อ่ะไป
พี่ครับ
เทพดำรงวงศธรน้องซันไม่ใช่หามาทำการแสดงวันเกิดอย่างเดียว
ฟิวเวลามา ครับครับ
เรามีของกำนันมอบให้เป็นการตอบแทนในน้ำใจไมตรีที่ให้กับทีมงานของเรา
เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้ที่นัดเอาไว้องค์ใหญ่ไหมเหรอพี่ ที่ไปเล่นสุโขทัยข้างหลังไม่เหรอ
ฮะ อันนั้นหลวงพ่อวัดม่วงอุ้มมาไม่ได้
โอเคฮะ
นี่ ทีหลังน้อง
ไปเดี๋ยวนี้มอบให้พี่เดี๋ยวพี่นัทขึ้นมาบนเวทีด้วยฮะ
ครับผมเรียนเชิญพี่นัทนะครับ
อ่ะฮะ อันนี้จากคุณพ่อนะครับพ่อผมเล่นพระ นะครับ
จากครอบครัวเลย
วันนี้ก็เลยเอาหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อหินนะฮะใช่ไหมฮะ
น้องซันเดี๋ยวก่อน
ครับ
ให้พระกับคุณพี่เป็นของขวัญวันเกิด
มาเลยพี่นัทมาเลย
ไอ้ห่ากูแปลกใจมันวันเกิดหรืองานกฐิน
วันเกิด
วันเกิด
พ่อเขามอบให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพิ่งหล่อวัดกลางด้วย
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ฮะ
รอพี่นัทแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดินตั้งแต่เย็นแล้ว
ใช่ใช่ ตีสามชาต้อนรับเดี๋ยวขึ้นมาเขาเต้นโชว์เลย
ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ข้าวกล่องอร่อยมาก นะครับ
Happy birthday to you ด้วยเหรอ Happy birthday
To you Happy birthday to you
ตึ๊ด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 
Happy
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
แตนแตนแตน
Happy birthday to you Happy
birthday
to you Happy birthday Happy birthday
เฮ้ยใครมอมเหล้าพี่นัทกูวะ
ว่าเซไงเพราะว่ามีความสุขลูกหลานมา
ทรมานทรกรรมพี่นัทเจ้าภาพเหลือเกิน
อ่ะ
ขอบคุณครับ
เอากล้องไหนเป็นหลักฮะพี่นัทมีหลายกล้องเลยหลายสื่อเลยวันนี้
นี่ นี่แหละครับ
เอามุมนี้ก่อนนะฮะเอามุมนี้ก่อนลูก เอากอดสักหน่อยเขาดีใจแล้วโอเคโอเคนี่พี่นัททางนี้สิ โอเคโอเคมาฮะเอากล้องลูกหลานกล้องไหนฮะ1 2 3แหมถ่ายรูปขนาดนี้คือแรกหาสอนราม ไปเขามาเขา
เขามีเราติดพ่วงเดียวกับบุญแล้ว เชิญพระเอกวันลบบุญยฤทธิ์
อะไรฮะ กำลังเครียดกับเรื่องอยู่ฮะคุณพ่อแม่
เจ้าภาพขอ
พี่นัทนี่จากพี่ออนแฟนคลับพี่ปุยฮะ
พี่นัทครับ เอาพี่นัทรับรางวัล
ด้วยปะ
จาก
พี่นัท
พี่บอลพี่นุ๊กมาหน่อยครับพี่บอลพี่นุ๊กมาหน้าเวทีหน่อยพี่มา
เดี๋ยวก่อนนะครับนี่ด้วยน้ำใจไมตรีจิตนะครับจากแฟนคลับน้องปุยปิยนุช
ครับ ครับ
ใช่ไหมน่ารักมาก
ใช่ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตจะหาว่าล่าช้านะครับ Happy birthday to เจอ
ครับผม
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday To
โด ไปเรื่อยๆร้องไปเรื่อย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
you, Happy birthday to you,
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday
ตึ๊ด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 
เชิญพี่นัทเชิญพี่นัท
ไปครับ นะ
คุณพี่นัทเชิญทางนี้ครับ
Happy birthday to you, Happy birthday to you,
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Happy birthday, Happy birthday.
เอาพี่ได้ครับ ยุทธพยายามอย่าเอาลงไปข้างล่างกินเหล้าหึงเลยพี่
เป่าเค้กครับพี่นัทเป่า
โอเคฮะ ผัดทำไมอ่ะ
ถอดแมสสิถอดแมส พี่นัทบอกทำไมไม่ดับสักที
มีการเป่าเป่าแก๊สก็ได้ด้วย
เออเหอะแกจะเป่าจนสว่างเลยเหรอพี่นัท ขอบคุณลูกๆและหลานของพี่นัทด้วยนะวันนี้มาร่วมอวยพรวันเกิด พี่นัทยังไม่ดับยังไม่ดับ ยังไม่ดับนะ
เอาแล้วเอาแล้ว ครับ
ยังไม่ดับ ขอบคุณมาก
นะครับ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันเกิดของคุณพี่นัทที่จัดหาทีมงานการแสดงเทพณรงค์บุญทรน้องซันมาทำการแสดงนะครับและเราจะนะครับ
เอาวันนี้ครับ
ช่วงเวลาต่อไปนี้ในฐานะเป็นวันเกิดของพี่นัทเราก็จะหันพี่นัทแจกกับท่านผู้ชมทุกท่านที่มา
ครับ เฮ้ย อ่ะในเรื่องนี้มันเกิดเดี๋ยว
หั่นเค้ก
ให้พี่บอลอวยพรหน่อยพี่บอลอวยพรพี่นัทหน่อยครับอวยพรหน่อยครับ พี่บอลครับ
วันนี้เป็นวันเกิดนะครับเป็นวันสำคัญของพี่นัทนะครับผมก็ขอให้
ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับผมไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ขอให้ผ่านมันไปด้วยดีแล้วก็ขออยู่เป็นกำลังใจอย่างนี้ไปนานๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ อะไรฮะ อันนี้เดี๋ยวผมเป็นตัวแทนของคณะลิเกนะครับ
ครับผม
ทั้งทีมงานเลยขอให้พี่นัทมีความสุขมากๆและขอให้ทุกคนที่มาร่วมงานวันเกิดปีนี้นะครับใครที่จะหาลิเกร่วมงานวันเกิดเชิญหลังเวทีฮะขอให้ทุกคนมีความสุขวันเกิดนะ
สงกรานต์
ของพี่นัทสิงหา2 วันด้วยนะครับ อ๋อ สาธุครับขอบคุณมากครับอ่ะอันนี้จากคุณพ่อมอบไปด้วยครับขอให้คุ้มครองร่างกายด้วยนะครับ
พี่นัทครับที่หาน้องซันมาทำการแสดงต่ออีก2
ครับ
วันคือสิงหาวันที่ไหนนะ
สิงหา
ไม่เล่นพรุ่งนี้มาลืนเลยไหมหรอวะ
เดี๋ยวก่อน อะไรไม่ว่าขอเน้นพศก่อนพศไหนครับ โอเคแล้ว
โอเค
สิงหา66นะครับ
ครับอัพมือให้กับพี่นัทหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะเจ้าภาพนะครับของพี่นัทขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ฮะ
พี่นัทครับ
ที่กาญจนบุรี
พี่นัทครับ เมื่อคืนหลวงพ่อปานมาเข้าฝัน
ไอ้ที่ผายเขาตามไปดูจนจำมุกมึงได้แล้ว
ไอ้กบมึงไม่รู้เรื่องไอ้จังไร
ไอ้เวร ทำไม
พี่นัทหลวงพ่อปานมาเข้าขวัญ
เขารู้แกมึงก็บอกแล้วไง ไม่
ก็ วันดีนะครับวันนี้เราก็ได้หาทีมงานน้องซันมาร่วมการแสดงพร้อมกับพี่บอลพี่หนูแล้วก็ทีมงานหลายท่านเลยวันนี้นะครับ
เดือนสิงหาพบกันอีก2 คืนนะครับ
แล้วก็ขอบคุณที่ได้ เมตตาน้องซันที่มีโอกาสมาแสดงที่นี่ใช่ไหมสิงหานะครับในค่ำคืนนี้อาจจะล่าช้าบ้างแต่เราต้องการให้ทางเจ้าภาพมีความสุขและผู้ชมที่มาชมอย่างมีความสุขนะครับ
ขอบคุณครับ
ตัวผมเอง นิรันดร์ พร้อมด้วยกับเป็นทหารองค์ อิสราพร้อมด้วยกับทหารคู่พระไทยด้วยกันพี่มานพ พี่ยศพี่กบ
ว่าไงวะ
ทุกวันนี้เนี่ยฉันรอเวลาการพักราชการมานานแสนนานเหลือเกิน วันนี้เนี่ยได้ขอพระองค์ท่านเรียกเฝ้า
เหรอ
ตอนนี้ในเวลาแล้วสายไปหลายชั่วโมงเนี่ย
ต้องรีบขึ้นเฝ้า
ถ้าสายครั้งนี้นะถ้าโดนทำโทษฉันจะให้พี่สองคนเนี่ยไปวิ่งรอบกองไฟ80 100 รอบ
อ่ะเฮ้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ เอาจัดไป
รีบขึ้นเฝ้า
เอาไป
ไป
จากน้องซันครับ
เรานายเดินนำหน้า เราเป็นนายเดินนำหน้า
ยุดเป็นกี่ข้า เดินตามตูด
อันนี้ได้เว้ยเฮ้ย
เอา
มานี่มานี่
กบมากบมาแล้วกบมา
เรา ร้องหลายที่คือเพลงนี้แต่วันนี้เปลี่ยนสีบ้าง
จัดไป
วันนี้วันดีด้วย แล้วแม่คนนั้นละพี่คนนั้นใส่เสื้อสีขาวพี่คนนั้นนะใส่เสื้อสีขาว
แม่นั่งคอยาวดังคออูดมึงส่งอะไรมาเนี่ย
แล้วสีขาวเอาขาวก็เลยไง
เขามาดูลิเกสักทะลึ่งไปว่าเขา
แม่คนนั้นใส่เอ้ยแม่พี่ดีกว่า
ไปตามเพลง พี่กบมา
พี่คนนั้นใส่เสื้อสีแสด
คนไหน
พี่คนนั้นใส่เสื้อสีแสด
คนไหนอ๋อมีตั้ง3 คนคนไหนเล่า
คนไหนก็ได้อะร้องต่อมา
อ๋อ เอาลองใหม่ดิ
แล้วพี่คนนั้นนะใส่เสื้อสีแสดนะ พี่คนนั้นใส่เสื้อสีแสด
พี่คนนั้นฟักยากระแลกขึ้นมาดูด
ฟักยากระแลก
มีแต่ช็อกโกแลตที่หายากระแลต
โอเคโอเค
โบราณโบราณยากระแลก
โอเคนี่
จัดไป
นี่เด่นเลย แม่คนนั้นเขาใส่เสื้อสีแดง
โอ้ สีแดง
แม่คนนั้นละเขาเสื้อสีแดง
แม่นั่งปากแหว่งเสือกทาลุด
เฮ้ย
เดี๋ยวด่า
แม่คนนั้นน่ะใส่เสื้อสีเขียว แม่คนนั้นน่ะใส่เสื้อสีเขียว
แม่กำลังรถเลี้ยวไปเยี่ยวใต้ต้นมะกรูด
เฮ้ย
รู้ดีอีกมึง
ไปตามก่อน
พี่คนนั้นนะเขาเสื้อสีดำ ก็พี่คนนั้นนะเขาเสื้อสีดำ
แม่นั่งงามขำแม่
หิวข้าวแทบเป็นลม
แหม
เอย
มึงจะส่งอะไรมาสั้น
เดินดมตูด
รีบไปพี่
รีบไปแนบเลยสันดาน
มันนึกจะส่งสีอะไรก็ส่ง
ไป
ไป แล้วชมกันใหม่ก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับไม่ผิดและคาดหวังกับทีมงานการแสดง